ถามตานนท์ว่าไงนะ ไอเรนจะให้ถาม
อะไรนะ
USA ว่าอะไรตานนท์อ่ะ
เออไม่ได้ถามอะไรแซวมันเล่น
เออนี่เดี๋ยวดูอันแรกดูอะไรวะ PB เทพซองควง
ซุ่มซุ่ม ซุ่มซุ่มซุ่ม
เฮ้ยปากเป็นไรวะน่ะ ไม่กระลินนนปากเป็นไรตานนท์น่ะ
นี่โดนไปหนึ่งโดนไปสอง
อะไรนะ
กับ
โดนไปสาม
ปากเอ้ยปากนนท์เป็นไรวะปากตานนท์อ่ะอ๋อ
มาโคทำควยไรเอ้ยเดี๋ยว
มันแปะอะไรวะน่ะ
โอ้โถ เป็นไงทุกคนบอกแล้วผม
มันห้อย ห้อยหวีทำไมวะ
ของมัน
เท่เท่
โอ้ยนี่มันยิงเร็วมากเลย
นี่ไม่ได้ดูอันนี้นี่ไม่ได้ดูเลยเนี่ยนี่เอ้ยดูหน้าดูหน้า
ถึงก็ออก ใจ
นี่ไม่ได้ดูเลยนะนี่ดูแต่นี่นะดูแต่อะไรวะดูแต่หน้าไอ้สัส
Hey, wake up.
เป้าหมายมีไม่พุ่งชนนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวคลิปอันนี้
ทีนะว่าก็
อ๋อนิวซีแม่งนิวซีแม่งทำหน้าเลย
วันนี้ผมจะมาสอนการเอาตัวรอดในแมป PVP
นี่อ่ะ คุณผู้ชมครับเรามาดูตะนนนะครับ
ดูว่ามึงแจกดิ
นี่ดูแน่ ยัดแก่
ปัญญาอ่อนชิบหายเลยเฮียโอเคครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ
ทำเข้มใช่ไหม โคตรเข้ม
สอบสัง กูเจอสัตว์
อ่ะเรียนดูนี่ยังดูมงกุฎยังดูรูปมงกุฎยัง เรียน
อะไรนะ
รูปมงกุฎอะยูเอสตะนนอะตะนนอะ ไอคลิปฮอนอะไปดูดิ
ยังเลย อ๋อดูแล้วดูแล้ว
ตอนแรกก็ไม่ได้คลิกเลยเว้ยตอนแรกอะ
มีน้องๆถามมาว่าพี่รู้สึกอย่างไรกับการลดเชลในการีนา
ดู เจ็ดแจ้
ฮัลโหล
ฮัลโหล
หน่วยซิลป่ะน่ะ เอ้ยเก็บ GM ให้กูคนดิ
ไอ้มาคุยกับใครวะ
คนไหนก็ได้ จัดหนักนะจัดหนักเลยโอเคป่ะ โอเคโอเค
อ๋อ อ๋อ แต่ก็งงอ่ะนนท์
คนน่ะเอาตรงๆเลย
สไตล์เขาเป็นสไตล์ของเขาอ่ะ
ดูดูดูแต่กว่า
ฮะ เขาเป็นสไตล์ของเขาอ่ะ สไตล์อยู่เดย์ต้องอย่างนี้เว้ยเออของจริงของจริง